กระบวนการ ย้อมสีเส้นใยธรรมชาติด้วยวัสดุธรรมชาติ วัสดุให้สีธรรมชาติปัจจุบันถ้าเราใช้ในปริมาณที่มากๆควรหลีกเลี่ยงการใช้เปลือกต้น ควรหันมาใช้ในส่วนที่เจริญเติบโตออกมาทุกปีใบดอกผลหรือวัสดุที่ต้องทิ้งอย่างเปลือกมะพร้าววัสดุเหลือใช้พวกนี้นำมาสกัดสีเพื่อย้อมสีธรรมชาติการจัดเตรียมเส้นใยที่เป็นเส้นใยธรรมชาติก่อนการย้อม หนึ่งไหม สองไหมอีลี่ สองชนิดซึ่งเป็นเส้นใยจากสัตว์เราต้องทำความสะอาดโดยการกำจัดกาวไหมชั้นนอกออกให้หมดเหลือแต่เฉพาะ เส้นใยที่เป็นโปรตีนไหมชั้นในที่มีความอ่อนนุ่มและมันวาวเพื่อการติดสีได้ดีขึ้นการทำความสะอาดเส้นใยธรรมชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ไหม จะแนะนำให้ใช้ผงซักฟอกที่จะสะดวกที่สุดคือการแช่ในผงซักฟอก ทิ้งค้างคืนหรือว่าต้มต้มในน้ำผงซักฟอกประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วมาล้างให้สะอาดก่อนการย้อมครับขั้นตอนที่สองในการจัดหาวัสดุธรรมชาติเพื่อมาสกัดสีสำหรับย้อมเส้นใยที่จัดเตรียม ถ้าเป็นประเภทใบ ให้ใช้ใบที่แก่จัดๆสำหรับไหมการย้อมเส้นไหมเราจะใช้ ปริมาณใบแปดกิโลต่อน้ำหนักไหมหนึ่งกิโลถ้าเป็นเส้นใยฝ้ายหรือเส้นใยอื่นๆเราจะใช้ สิบสองถึงสิบห้า กิโล ต่อการย้อมเส้นใยหนึ่งกิโล เปลือกสดเราจะใช้ที่หกกิโล ต่อเส้นใยหนึ่งกิโลเปลือกแห้งเราใช้สอง สองถึงสามกิโลต่อเส้นใยหนึ่งกิโลผลสดเราจะใช้ที่สิบกิโลสำหรับเส้นไหม แต่ถ้าเป็นเส้นใยอื่นเราจะใช้ สิบสองถึงสิบห้า กิโลสำหรับย้อมเส้นใยอื่นอย่างฝ้ายหรือกัญชงหรือเลยอน การสกัดสีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ครับถ้าเป็นใบ เราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กที่สุด และต้ม ต้มในน้ำเดือด สองชั่วโมง ต้มในปริมาณน้ำ สามสิบถึงสามสิบห้า ลิตรเพื่อให้กรองน้ำสีได้ได้ในจำนวน สามสิบ ลิตร ถ้าเป็นเปลือกสด เราจะต้ม สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือผลสด เราก็ต้ม สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือว่าถ้าเป็นเปลือกแห้งผลแห้ง เราก็ใช้เวลาต้ม สี่ ชั่วโมงเหมือนกัน แต่เทคนิคง่ายๆคือเราควรที่จะแช่น้ำไว้ก่อนประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วจึงนำมาต้มสีจะได้ออกง่ายขึ้น หลังจากที่เราต้มสกัดสีเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้การใช้สารช่วยติดสีในวัสดุธรรมชาติ ใช้ต้นกล้วยต้นกล้วยสดเป็นตัวช่วยติดสี วิธีการใช้ต้นกล้วยสดคือหลังจากที่ต้มสกัดสีครบเวลา แล้วหั่นต้นกล้วยสดลงไปต้มอยู่ในวัตถุดิบหรือหม้อสกัดน้ำสีนั้นอีก สามสิบ นาทีสำหรับไหมเราจะใช้เพียง สอง กิโลต่อวัตถุดิบย้อมไหม หนึ่ง กิโล ถ้าเป็นฝ้ายเข็นมือหรือเป็นฝ้ายทั่วไปเราจะใช้ต้นกล้วยอยู่ที่ สาม กิโล ต่อวัตถุดิบสำหรับย้อมเส้นฝ้าย หนึ่ง กิโล แต่อายุของต้นกล้วย หกถึงแปด เดือน ถ้าเกินกว่านั้นทำให้สีธรรมชาติที่เราต้องการนั้นเปลี่ยนไปหรือเพี้ยนไปจากเดิม ในเมื่อได้น้ำสีพร้อมย้อมเสร็จแล้ว ผมจะนิยมใช้สารช่วยติดสีก่อนย้อมอีกตัวหนึ่งคือสารส้ม โดยการใช้สารส้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อเส้นไหม หนึ่ง กิโล ละลายในน้ำเดือด ยี่สิบห้า ลิตร แล้วนำเส้นไหมที่พร้อมย้อมนั้นลงแช่ไว้ในน้ำละลายสารส้ม ยี่สิบ นาที น้ำสีพร้อมย้อมก็นำเส้นไหมนั้นขึ้นย้อม โดยใช้อุณหภูมิในการย้อมอย่างน้อย หกสิบ นาที และควรหมั่นกลับเส้นไหมบ่อยๆ อุณหภูมิในการย้อมคือ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศา ส่วนการย้อมสีธรรมชาติในเส้นใยอื่น นำลงย้อมในน้ำย้อมที่กรองเรียบร้อยและเติมเกลือลงไปในน้ำย้อม สามร้อย กรัมต่อเส้นใยฝ้าย หนึ่ง กิโลกรัม และทำการย้อมไป หกสิบถึงเก้าสิบ นาที แต่อย่างน้อยห้ามต่ำกว่า หกสิบ นาที แต่เส้นใยฝ้ายหลังจากย้อมเสร็จต้องแช่เส้นใยพร้อมกับน้ำสีไว้ หรือเราเรียกว่าหมักไว้ในน้ำสี สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงจึงเอานำขึ้นมาล้างทำความสะอาด เส้นไหมต้องแขวนไว้ให้เย็นสนิทและนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด ให้สีส่วนเกินออกให้หมด ให้เหลือแต่สีที่แท้จริง แล้วนำไปใช้ทอผ้าต่อไป ข้อข้อสำคัญที่ไม่ควรละเลยในการย้อมสีธรรมชาติอีกข้อหนึ่งคือการกรองน้ำสีที่ต้มจากวัสดุธรรมชาติ วัสดุธรรมชาติเป็นสีที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ และมีเศษของวัสดุต่างๆ เวลาต้มมันจะมีเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพราะฉะนั้นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งไม่ควรละเลยคือขั้นตอนการกรองสีธรรมชาติต้องกรองอย่างละเอียดไม่ให้มีเศษขยะหรือเศษวัตถุดิบ ปนไปในน้ำสี เพราะจะทำให้เส้นใยที่ย้อมน่ะด่างได้